สวัสดีครับครับวันนี้ เราจะมารีวิวการติด GPS นะครับรถสิบล้อนะครับ วันนี้ติดรถแห่นะครับของใจบุญ ตัวนี้ Victor ห้าร้อยนะครับเราจะมาดูวิธีการติดตั้ง นะครับตัวนี้ใช้ GPS Tracking นะครับ มาดูนะครับว่าติดยังไง
ปากที่ละ
อ่านะครับมาดูนะครับวันนี้มันติดรถแห่นะครับ GPS นะครับ วิธีการนะครับเราจะ เช็คหาสายไฟก่อนนะครับโดยช่างเบิ้มนะครับช่างเบิ้มลูกติดนะครับ เ
มารถคนเด่นครับผม
เราจะหาสายไฟนะครับเราจะถอดเรือนไมล์ออกก่อนนะครับเราจะ ซ่อนกล่อง GPS ไว้ข้างใต้เรือนไมล์ เอาเฉพาะตัวรูดออกมาครับ เอาเฉพาะตัวรูด GPS ออกมาข้างนอก หาวางน็อตไปดีๆนะครับอันดับแรกนะครับเราจะ หาไฟตรงนะครับมาจากแบตเตอรี่ แล้วก็ หาไฟ on อีกเส้นหนึ่งจากสวิตช์กุญแจนะครับ อาจจะมีเสียงเพลงหน่อยเพราะว่า โกดังรถแห่ อ่าโอเค เราจะเอาเอาตัว GPS วางไว้ตรงนี้อ่ะเอากล่องวางไว้เลยน้องสักโอเค ตอนนี้ครับเรากำลังหาที่ไว้กล่องนะครับอ่าเราจะ ตัวรูดนะครับเอาตัวรูดเอาตัวรูดไว้แปะไว้ตรงคอนโซลนะครับจะแปะไว้ตรงนี้ และก็ไอ้ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องจะอยู่ตรงนั้นครับอยู่ใต้เรือนไมล์ เราจะซ่อนไว้ใต้เรือนไมล์นะครับ เห็นไหมอ่าขึ้นไปใต้เรือนไมล์ จะซ่อนไว้ใต้เรือนไมล์นะครับ เห็นกันไหมครับ ถ้าใครอยากติดตั้งเองก็ติดตั้งได้นะครับดูจากคลิปนี้นะครับ ติดตั้งง่ายสำหรับ Hino Victor ห้าร้อยนะครับติดง่ายเดี๋ยวผมผมจะ ให้ ดูวิธีการเช็คสายไฟนะครับ เดี๋ยววิธีการเช็คสายไฟ
นี่เอาไว้ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเว้าตรงนี้นิดนึงโอเค อ่ะเอากล่องไป นะครับ ก่อนจะติดตั้งนะครับเราจะ reset กล่องนะครับอ่าเปิดให้ดูหน่อยเปิดตรงนี้หน่อยเปิดตรงตัวเปิดเปิดตรงซิมนี่เปิดตรงนี้ออก
อืม
เปิดออกเร็ว อ่านะครับมันจะมีสวิตช์ on อยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ นะครับ on off อยู่ตรงนี้ครับให้เราเปิดสวิตช์ on ครับนั่นหมายถึงว่าเรา warm เครื่องก่อนว่า เครื่องนี้ใช้ได้ไหมครับไฟสีน้ำเงินก็คือดาวเทียมนะครับไฟตรงกลาง สีแดงกระพริบก็คือ แบตเตอรี่นะครับส่วนขวามือสุดสีเขียวก็คือ สัญญาณนะครับตัวนี้เป็นสัญญาณ To Move นะครับ ไฟสีเขียวก็แสดงว่า สัญญาณมาเต็มนะครับ คลื่นมาเต็มเหลือแต่เราเชื่อม แบตเตอรี่เข้ากับรถนะครับก็ได้แล้วอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวให้ช่าง วางหาที่วางของกล่องนะครับ เราจะใช้ cable tie นะครับรัด รัดไว้นะครับ ตรงนี้ หรือเพิ่งรัดก็ได้เดี๋ยวรัดรัดรัดตัวกล่องลงก่อน
ตรงนี้
เสียบเสียบแจ็คเข้าไปครับเสียบแจ็คตัวรูดเข้าไปครับ ตัวนั้นแหละถูกแล้ว โอเคครับแล้วก็เอากล่องวางไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บงานครับ เอาสายไฟนะครับลอดลงไปหาหาคอรถนะครับที่อยู่ เอาสายไฟนะครับสายไฟก็จะใช้อยู่สามเส้นครับ มีสีแดงนะครับ สีแดงแล้วก็ สีส้มนะครับแล้วก็สีดำก็คือกาวสีแดงก็คือไฟไฟตรงจากแบตเตอรี่นะครับ สีส้มก็คือไฟ on จากสวิตช์กุญแจที่ยิงไปไดสตาร์ทนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ช่างเช็ค เช็คไฟนะครับ หลังจากเราหาที่ไว้กล่องเรียบร้อยนะครับเราจะรื้อตรงที่ พวงมาลัยนะครับออกมันจะมีสายไฟอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะหาไฟเลี้ยง กับไฟ on สองเส้น ครับฮีโน่ติดง่ายครับ ฮีโน่ วันนี้ช่างเบิ้มมาเองครับช่างเบิ้มเบิ้มลูกติดครับจากอู่สุนทรการยนต์ครับ ประสบการณ์ด้านรถยนต์ หลายปีเป็นทหารม้าก็เคยเป็น
เป็นหลายอย่าง
ตัวข้างล่างต้องใช้ต้องใช้ตัวเหล็กแหลมจิ้มนี่นี่ใช้เหล็กแหลมจิ้ม จิ้มแล้วก็ดันออกมามันจะออกมาเองอ่าจิ้มเข้าไป เหล็กแหลมจิ้ม น็อตตัวล่างไม่ใช่ตัวล่างสุดตัวข้างล่างเห็นไหม นั่นแหละเออนั่นแหละตัวนั้นแหละ ใช้เหล็กแหลมดันเข้าไปแล้วก็มันจะ ผุดออกมา จิ้มเข้าไป อ่า น็อตออกทุกตัวหรือยัง น็อตเก็บให้ดีนะครับ ไม่เวลานั้นเราจะ หาไม่เจอ
โค้งฉาก
ตอนนี้เรามาติดรถแห่นะครับรถสิบล้อนะครับ สิบล้อตามกฎหมายนะครับทุกประเภทนะครับต้องติด GPS ควบคุมความเร็ว ถอดเลยครับถอดละ ขยับนิดนึงแล้วก็ออกแล้วน็อตถอดทุกตัวแล้วยัง
น่ะ
ดึงนะครับถ้าถอดทุกตัวแล้วดึงอ่าแกะออกครับ อืมลืมเอามิเตอร์มาเอา ลืมมามิเตอร์ไหมโอ้วันนี้สาธิตแบบเห็นเห็นมิเตอร์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสาธิตแบบบ้านๆก็ได้ ถอดมาเลยครับ อ่าถอดออกมาแล้วจะเจอนะครับ เราจะเจอแจ็ค ถอดไปอีกนะถอดอีกถอดอีกถอดตรงนี้ออก ถอดนี้ออกอ่าถอดฝาครอบบนออกนะครับ เราจะเจอแจ็คที่ ตัวนี้ครับที่กุญแจเห็นไหมครับตัวนี้ครับอ่าดึงมาครับ ดึงมา ดึงตัวนี้มาครับอ่าดึงมาครับโอเค อันนี้เป็นแจ็คนะครับอ่ะปอกออกนิดนึงผมจะบอกครับ ไม่ไม่ ปอกนี่ออกเอาคัตเตอร์กรีดนิดนึง กรีดตัวสายนี้ออกนะครับ กรีดออกนิดนึงมันจะเจอสายไฟนะครับ กรีดออกนิดนึงครับ กรีดออกนิดนึงถ้าเป็นฮีโน่นะครับจะเป็นสายไฟขาวเขียวขาวนะครับให้จำไว้เลยครับ ฮีโน่ทุกรุ่นนะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ทุกรุ่นครับเป็นรุ่นใหม่ๆนี่ครับเป็นรุ่น อ่าวิกเตอร์ หกล้อก็เหมือนกันครับ เนี่ยปอกครับปอกออกอ่ะคลี่คลี่สายออกเอามาให้ดูครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีมีสายไฟกี่เส้น โอเคครับอ่ะคลี่มาครับ อ่าดูเราดูดูใกล้ๆครับ มันจะมีไม่เห็นอ่า
ไหม
โอเคครับมันจะมีขาว มีขาวแล้ว
ขาวแถบดำ
ขาวแถบดำแล้วก็ขาวล้วนใช่ไหม
ขาวล้วน
แล้วก็แดง
แดง
แล้วก็เขียวใช่ไหม
ใช่
อ่า สายไฟน่าจะเป็น ขาว ขาวนี่เป็นไฟ ไฟตรงนะครับจากแบตเตอรี่ แล้วก็ดำขาวน่าจะเป็นไฟ on นะครับเราลองดูอ่ะ วันนี้ไม่เอามิเตอร์มา ฮะ
ก่อน
เราจะวันนี้เราลืมมิเตอร์มานะครับเราจะใช้ตัวนี้ครับอ่ามาดูเอามาดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย เป็นวิธีวัดไฟแบบบ้านๆนะครับตัวนี้นะครับใช้ได้นะครับ อ่ะวิธีการครับเอามาดูกันครับ วิธีการก็เสียบเสียบแจ็คตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับเราจะดู ไฟไฟตรงก่อนนะครับอ่าเช็ค อ่าไฟตรงเมื่อกี้เราเช็คแล้วนะครับ เช็คก็คือสายสีขาว
สีไฟเหลือง
อ่า
นี่
อันนี้ครับเห็นไหมครับไฟจะติดนะครับอ่านี้ตอนนี้เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับให้ให้ดูหน้าปัดนะครับ เปิดครับไอ้นี่ครับเห็นไหมครับหน้าปัดติดนะครับ หน้าปัดติดไฟสวิตช์กุญแจติดนะครับไฟไฟเส้นนี้ติดนะครับปิดครับ ปิดครับปิดอ่าปิดให้สุดนะครับหน้าปัดดับไฟตัวนี้ก็ก็ดับก็แสดงว่าเส้นนี้ครับเส้นสีเขียวเอามาดูนะครับ เส้นสีเขียวนี่ก็คือไฟ on นะครับ ไฟ on นะครับ
ออนสวิต
on สวิตช์อ่า
สีขาวล้วนน่าจะเป็น
นี่ครับอ่า
ไฟตก
จิ้มครับ อันนี้ปิดสวิตช์กุญแจนะครับให้ดูหน้าปัดครับ ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟเส้นนี้มาอ่าไฟเส้นสีขาวมาตลอดนะครับให้นิ่งๆครับ นิ่งๆครับ อ่าไฟติดตลอดนะครับ สมมุติว่าอ่าตัวนี้ถ้าเป็นมิเตอร์นะครับถ้าเป็นมิเตอร์ก็ เปิดก็ยี่สิบสี่ ปิดสวิตช์กุญแจก็ยี่สิบสี่นะครับไฟเส้นนี้เขาเรียกว่าไฟ ไฟตรง หรือว่าไฟเลี้ยงนั่นเองครับจากแบตเตอรี่นะครับอ่ะไปเส้นสีเขียวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามาเส้นสีขาวก่อน เส้นสีขาวนะครับ เปิดเปิดสวิตช์กุญแจทีนี้ครับเปิดครับ โอเคครับหน้าปัดติดไฟหลอดนี้ก็ติดครับปิดครับ
อืม
ปิดครับ ปิดอ่าเห็นไหมครับปิดสวิตช์กุญแจหน้าปัดดับไฟตัวนี้
สวัสดีค่ะ
ไฟตัวนี้ก็ยังติดก็แสดงว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบฮีโน่อิคิวซัง
อ่าฮีโน่ก็มาอ่าโอเคครับถูกต้องแล้วไฟนี้เส้นนี้ไฟ on ครับเออไฟ
ไฟเลี้ยง
ไฟเลี้ยงครับอ่าไปเส้นสีเขียวครับ
สีเขียวจะไม่ติดครับผม
สีเขียวปิดสวิตช์กุญแจไม่ติดครับเปิดครับ เปิดติดครับ เปิดให้สุดครับเปิดอีกแก๊กหนึ่ง โอเคเห็นไหมครับไฟติดก็แสดงว่า เส้นสีเขียวเป็นไฟ on เปิดสวิตช์กุญแจจะได้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ปิดไฟจะเหลือศูนย์เลยครับ โอเคครับเราเจอสายไฟแล้วทีนี้ช่างจะทำการต่อนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ
โอเคครับหลังที่จากเราเจอ สายไฟนะครับเราก็ปอกสายเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูนะครับวิธีการต่อนะครับอ่าอันดับแรกครับเราจะลงกาวก่อนนะครับ ลงกาวที่โครงก่อนนะครับลงแล้วใช่ไหมลงกาวแล้วครับกาวแล้วแล้วแต่เราสะดวกลงตรงไหนได้นะครับตัวนี้ลงตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ต่อสายไฟครับอ่ะต่อเลยครับ สำคัญนะครับตอนนี้คือถ้า ผมแนะนำให้ต่อทีละเส้นนะครับถ้าไม่ชำนาญจริงๆอย่าทำแบบนี้นะครับ อันนี้ช่างผมมันชำนาญ เพราะว่าถ้าสายไฟมันแตะกันนะครับมีระบบอาจจะช็อตได้นะครับอ่ะ
สีส้มนะครับ
สีส้มต่อใส่ สีเขียวนะครับไฟ on นะครับ ไฟ on สวิตช์กุญแจนะครับ วิธีการนะครับปอกแล้วก็เจาะให้มันเป็นรูอย่างนี้ครับ เจาะให้มันเป็นรูมันจะรัดกันได้แน่นดีนะครับ ระวังนะครับช่าง อันนี้ระวังนะครับห้ามห้ามให้สายไฟแตะกันโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าช็อตแล้วก็ฟิวจะฟิวสตาร์ทนะครับ ฟิวสตาร์ทจะขาดนะครับแต่ฟิวที่กล่อง GPS มันมีตัวตัดอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหา อ่าแล้วก็อย่างนี้ก็
เก็บทีละเส้น
เก็บงานครับเก็บงานครับแนะนำผมแนะนำให้ใช้ สาม เอ็ม นะครับ ผ้าเทป เทป พันสายไฟอย่างดีชนิดดีนะครับดึงยืดดึงยืดนะครับ ดึงยืดนะครับ ดึงได้ยืดนะครับยืดแล้วก็รัด กดให้แน่นครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับห้ามให้เกิดรอย ไฟรั่ว ตัดยาวเลยไหมตัดยาวค่อยๆตัดยาวกว่านั้นแล้วก็ดึงใส่ดึงใส่นะ
พันซ้ำที
ไอ้เก่งเอาแบบคีย์ใช่ไหมไอ้เก่ง ครับผม ได้ได้ได้
อ่ะ
อ่ะอีกต้องพันต้องพันอีกนะบ่พอได้ใช่ไหม
อ่ะ
พันอีกพันอีกพันอีกพัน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 เรียบร้อย
แล้วเก็บอีก
อ่าครับ ที่อีกเส้นหนึ่งนะครับไฟอ่าไฟหลักนะครับไฟเลี้ยงนะครับเอาใส่สายสีขาวนะครับ สายสีขาวที่เราปอกไว้แล้วเรียบร้อยครับ สายสีขาวนะครับ เก็บงานนะครับทีนี้เป็นขั้นตอนของการเก็บงานนะครับเก็บให้ละเอียดนะครับ พันสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ สำคัญผ้าเทปนะครับผ้าเทป นะครับผมจะให้ดูผมจะให้ดูนะครับที่เราเลือกใช้นะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ เป็น สาม เอ็ม นะครับยี่ห้อ สาม เอ็ม นี่นะ อุ้ย ใช้ของ สาม เอ็ม นะครับ อ่า สาม เอ็ม แท้นะครับ สตาร์ทเครื่องเสร็จเราจะเช็คสัญญาณนะครับเช็คสัญญาณนะครับอ่าสังเกตก็ได้ครับกล่องมันจะร้องครับเกิดไฟสีเขียวเอารูดบัตรครับ
จะมีเสียง
รูดบัตรครับ อืม
มีเสียง
มันจะมีเสียงร้องนะครับรูดบัตรครับรูดบัตร อ่าโอเคครับเสียงเงียบนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อเป็นไฟล์ให้ดูนะครับวิธีการเช็คในมันจะอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับโอเคนะครับออนไลน์ขนส่งเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็รูดบัตรออกครับเราจะเก็บงานแล้วครับเรียบร้อยครับติดตั้งง่ายครับรุ่นนี้ครับอ่ารูดบัตรออกครับช่างเบิ้ม โอเคครับอ่ารูดออกเสียงก็จะร้องแบบนี้นะครับทีนี้เก็บงานครับ ก็เก็บกล่องเก็บอะไรนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเรามาติด รถแห่ใจบุญซาวนะครับรถสิบล้อนะครับคันแรกนะครับ ของศรีสะเกษก็ว่าได้นะครับ โอเคครับสำหรับ ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไปนะครับเราจะ ทำให้ดูนะครับรถทุกรุ่นนะครับสำหรับการติดตั้ง GPS สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ